ซ่อมซ่อมก่อนซ่อมก่อน ซ่อมอีกแล้ว อันไหนนี่นะมันคู่ไหนอันไหนคู่คู่ไหนกันไหนตรงนี้เนี่ย อันไหนเนี่ยอันไหนเนี่ยมันคู่ไหนเนี่ยโอ้โห พังยับเยินหมด หาอะไรก่อนหาอะไรโอ้มัน คู่ไหนอันไหนมั่งล่ะเนี่ยเออ ไหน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  ไหนคู่ไหนไหนเอออันนี้น่าจะอันนี้ซ่อม
ตัวมันไม่ค่อยดำเท่าไหร่นะคะ แล้วที่มันอยู่ตรงนั้นตัวดำเงียบเลย
ซ่อมก่อนครับ เอาหมดเลยเหรอลูกเกลี้ยงเลยใช่ไหม เหรอ หมดเกลี้ยงแล้ว